สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการทำดีรวยได้นะครับ อยู่กับผมกันนภัทรทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์แบบนี้ แปดโมงสิบห้า ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ครับ เช้านี้ครับ หน้าทุเรียนแบบนี้นะครับ จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปทานไอศครีมกะทิสด แล้วมันเกี่ยวกับทุเรียนยังไง เพราะว่าไอติมนี้นะครับผมเขาห่อด้วยพูทุเรียนครับแทนขนมปังที่จังหวัดพิษณุโลกครับผมเคยขายได้มากสุดถึงวันละ ห้าหมื่น บาท ไปชมกันเลยครับ นี่ครับคือร้านนิรัตใสไอศครีมกะทิสด ตั้งอยู่ที่ประตู สี่ ของมหาวิทยาลัยนเรศวร ที่เรียกย่อๆว่ามน จังหวัดพิษณุโลก เปิดมานาน หก ปีแล้วครับ นิรัตใสเป็นชื่อของคุณพ่อของแฟนน้องต้น ที่เป็นเจ้าของร้านร่วมกัน ไอศครีมกะทิของร้านทำจากกะทิคั้นจากมะพร้าวที่มาจากทับสแก ส่วนทุเรียนเป็นทุเรียนหมอนทองจากจันทบุรี เรามาคุยกับน้องต้นเจ้าของร้านกันเลยครับ สวัสดีครับน้องต้นครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับพี่การสวัสดีครับผมชื่อต้นนะครับจตุรนต์หมอกลิ้มครับอายุ ยี่สิบหก ปีเป็นเจ้าของร้านไอศกรีมนิรัตใสมอนอครับผม
ไอศครีมกะทิสดทุเรียนหมอนทองของที่ร้านเนี่ยกำลังฮิตมากในช่วงนี้ มีที่มายังไงครับ
คือส่วนตัวผมกับแฟนนะชอบกินทุเรียนอยู่แล้วครับแล้วเราอ่ะคือขายไอติมแล้วทีนี้เราอยากจะมาประยุกต์ใช้อยากจะมาเพิ่มเพราะจะขายในไอติมของเราใส่ภูดีไหมใส่ข้าวเหนียวดีไหมอะไรเงี้ยคือทางบ้านผมอ่ะทำข้าวเหนียวด้วยทำของหวานเกี่ยวกับข้าวเหนียวมะม่วงหรือว่าข้าวเหนียวมูนอย่างเงี้ยพอหน้าทุเรียนอ่ะเราก็คิดว่าจะทำยังไงให้มันเพิ่มยอดขายของเราร้านเราดีก็เลยเอาทุเรียนมาใส่กับไอติมดีไหมก็เลยลองขายก่อนตอนแรกปีที่แล้วผลตอบรับดีผมก็เลยมาประยุกต์ใช้ปีนี้พัฒนาขึ้นเรื่อยๆครับ
อย่างที่ทราบนะครับว่าทุเรียนหมอนทองเนี่ยราคาสูงครับ แล้วน้องต้นมีกลยุทธ์ยังไงครับที่ทำให้ราคาจับต้องได้ในหมู่นักศึกษา
เป็นที่ฮิตเลยแต่เดี๋ยวว่ามันราคามันสูงไปก็เลยเปลี่ยนจากราคาเนี้ยทำยังไงให้แบบกลุ่มนักศึกษาเนี่ยใช้ทุนน้อยที่จะต้องซื้อของเราบางทีมันแพงไปเราก็เปลี่ยนราคาเป็น size mini mini สี่สิบเก้า ห้าสิบเก้า หกสิบเก้าพอขายไปปุ๊บมันก็ขายดีพอขายดีปุ๊บเราก็พัฒนามาเรื่อยๆโดยที่ว่าเปลี่ยนเป็นกะทิทุเรียนหรืออะไรเงี้ยครับ
แล้วลูกค้าสามารถเลือกระดับความกรอบความนุ่มของทุเรียนได้ไหมครับ
ได้เรามีให้เลือกหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นกรอบกรอบนอกนุ่มในนุ่มเรามีให้เลือกแบบนี้
โอ้โห ไอศครีมใช้พูทุเรียนแทนขนมปังแบบนี้ครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
เริ่มต้นมันอยู่ที่แปดสิบบาทครับสูงสุดก็ถ้าภูใหญ่ๆเลยประมาณไม่เกินสองร้อยห้าสิบบาทครับ
ราคาจะขึ้นอยู่กับน้ำหนักของพูทุเรียนที่ลูกค้าเลือกนะครับ ส่วนไอศครีมกะทิสดทุเรียนไซส์มินิจะใส่ไอศครีมข้าวเหนียวมูนและเนื้อทุเรียนเป็นชิ้น ขายในราคา สี่สิบเก้า ห้าสิบเก้า และ หกสิบเก้า บาท แล้วทุเรียนที่นำมาใช้ที่นำมาโปะเนี่ยครับ ต้องชั่งน้ำหนักด้วยไหมครับ
เราเราชั่งครับสี่สิบเก้าก็จะเป็นปริมาณหนึ่งห้าสิบเก้าก็จะเป็นอีกปริมาณหนึ่งหกสิบเก้าก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆครับตามราคาครับ
ยอดขายต่อวันอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ยอดขายอยู่ที่ประมาณถ้าเป็นแก้วนะประมาณตกสองร้อยแก้วครับประมาณสามถึงสี่หมื่นบาทครับพี่พีคๆก็ประมาณห้าหมื่น
และนอกจากขายไอศครีมแล้วเนี่ยยังทราบว่าน้องต้นเนี่ยยังปอกทุเรียนขายเป็นลูกที่หน้าร้านด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ขายทุเรียนไปด้วยเวลาลูกค้ามากินไอติมแล้วอยากจะซื้อทุเรียนกลับบ้านเราก็มีทางหน้าร้านขายอยู่ครับ
แล้วนอกจากไอศครีมกะทิสดทุเรียนแล้วเนี่ยครับมีอะไรอย่างอื่นอีกไหมครับ เห็นว่ามีไอศครีมกะทิสดมะม่วงด้วย
ผลไม้ก็จะเป็นแค่มะม่วงมะม่วงเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้เราก็จะมาประยุกต์ใช้เหมือนทุเรียนนี่แหละครับก็จะมีไซส์สามสิบห้าบาทเป็นข้าวเหนียวมะม่วงเอาไปติมอะไรอย่างเงี้ยครับก็เหมือนคล้ายๆกับทุเรียนแต่ว่าราคาก็จะ drop ลงมานิดนึงมีข้าวเหนียวมะม่วงเป็นกล่องห้าสิบบาท
ใครที่สนใจนะครับผมอยากไปทานไอศครีมกะทิสดทุเรียนหมอนทองที่ร้านนิรัติสัยนะครับก็สามารถไปทานกันได้ตามช่องทางที่ขึ้นหน้าจอได้เลยครับ หวานกว่าไอติม ก็รอยยิ้มที่พี่ส่งให้ อืมไม่น่าหวานเท่าทุเรียน